ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับพามาดูนะครับโอ้ยจะเว้าไทยกับเว้าลาวเนาะวันนี้เนาะนะครับเอาเว้าไทยดีกว่าเนาะนะครับสวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับอ่ามาดู อ่าท้องทุ่งนานะครับผมอ่าบางคนนะครับอยากจะปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรก็ช่างนะครับปลูกไว้กินเองนะครับอยากจะปลูกให้ปลูกตรงนั้นปลูกตรงนี้นะครับอ่าผมเพิ่งไปดู เกษตรพอเพียงนะครับของสวนของคุณลุงที่อยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะวันหลังนะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าของผมก่อนนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมจะปลูกห่างเฮ้ยตรงนั้นปลูกตรงนี้แล้วตรงนี้ปลูกอันนั้นแล้วนะครับแต่วันนี้ผมไม่เลยนะครับผมจะปลูกทีๆเลยนะครับก็ก็มาก็มาแชร์กันเนาะบางคนก็เพิ่งจะหัดปลูกบางคนก็มือใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบางคนที่ขุดคลองอย่างเงี้ยนะครับขุดเพื่อที่จะเก็บน้ำนะครับเนี่ยไอ้คลองอย่างเงี้ยนะครับขุดจะเป็นสระเป็นห้วยเป็นหนองอะไรก็ช่างนะครับของผมเป็นดินทรายนะครับผมนะ ขุดแล้วนะครับเริ่มแรกพอขุดมานะครับ เขาบอกว่าให้ปลูกหญ้าเลยใช่ไหมครับไอ้หญ้าน่ะรากมันยังไม่จับนะครับรากมันยังไม่จับนะครับทางที่ดีนะครับพอขุดขึ้นมาเป็นคูแบบนี้แล้วนะครับเป็น เป็นเป็นคูเป็นไอ้คันนาแบบนี้แล้วนะครับกว้างๆเนี่ยนะครับ เวลาฝนตกนะครับเวลาฝนตกมาสมมติว่ามันขุดใกล้หน้าฝนเนาะนะครับขุดใกล้หน้าฝนช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยมันก็จะมีฝนอ่านี่มานะครับ พอฝนตกเนี่ยนะครับมันจะเซาะอย่างนี้เลยนะครับมาดูนะครับ มันจะเซาะลงอย่างนี้นะครับอ่าบางคนเอาฟางมาคลุมหรือเอาข้าวมาหว่านนะครับก็ต้องข้าวมาหว่านขุดรอบแรกนะมันจะไม่มีน้ำนะเราไม่มีน้ำลดลดไอ้เมล็ดข้าวหรอกนะครับแต่ถ้ามีน้ำก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ยุ่งอีกนะครับนี่มันมันจะเซาะอย่างนี้เลยนะครับมันจะเซาะอย่างนี้ไหลลงเป็นทางเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะโอ๊ยเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะครับอ่าอันนี้คือปลูกอ่าพริก พริกก็สวยนะครับนี่ปลูกไว้นี่นะครับดูพริกนะครับ นี่ลูกสวยเลยนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวพาจะจะพาจะพาดูนี่อย่างนี้นะครับ เสร็จปั๊บมันจะไหลมันจะเซาะเพราะว่ารากหญ้านะครับรากของอ่าพวกหญ้าแฝกมันยังไม่จับนะครับมันยังไม่จับแล้วฝนมาพอดีนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีแก้นะครับ วิธีแก้นะครับ แก้ยังไงนะครับนี่เลยนะครับวิธีแก้นะครับ นี่ เวลาขุดเสร็จนะครับขุดเสร็จเริ่มแรกนะครับท่านไม่ต้องให้เขาเกลี่ยนะครับไม่ต้องให้เขาเกลี่ยแบบเสมอเรียบนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ท่านปั้นเป็นคูนะครับให้เป็นคันนา อ่าคันนาแบบนี้นะครับ คันนาแบบอันนี้อันนี้นี่ผมเจอปัญหามานะผมผมถึงแนะนำนะครับให้ปั้นเป็นคันนาไว้ไว้รอบข้างอย่างเงี้ยนะครับคันนาบนคูเนี่ยนะครับไว้ทั้งสองฝั่งนะครับไว้ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อเวลาฝนตกมานะครับน้ำมันจะได้อยู่ตรงกลาง พออยู่ตรงกลางแล้วเราก็ทำร่องแบบนี้นะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับให้มันระบาย ให้รูเนี่ยมันระบายลงตรงนู้นเลยครับแต่ท่อยาวยิ่งดีนะมันจะได้ไม่ซ้อนข้างๆนะครับให้มันระบายลงสระของเราเลยนะครับน้ำไหลก็ระบายลงสระระบายลงสระนะครับมันจะได้ไม่เซาะไปทั่วนะครับมาดูกับผมที่ ของผมนะครับมันเซาะไปเยอะเลยนะครับนี่ เห็นไหม เนี่ยมันเซาะอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นทางอย่างนี้เลยนะครับนี่ทางครับผมเอาหญ้าแฝกนะครับตัดมาปกปกปกมันไว้นะมาคลุมมันไว้นะเพื่อไม่ให้มันไม่เพื่อไม่ไม่ให้มันทรุดนะครับโอ้ยลิ้นสิพันกันนะครับ นะครับทางที่ดีนะครับทำเป็นคูไว้เลยนะครับทำเป็น อ่าคันนาไว้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าแล้วมันจะได้มันจะได้ไม่ไปเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าทรายดินในพื้นที่เรานะครับ จะได้ไม่ลงไปหาของเขานะครับนะมันจะได้เป็นฝั่งเป็นคูไว้เลยนะครับ แล้วพอน้ำมันไหลมาใช่ไหมครับ น้ำมันไหลมาแล้วก็ทำท่อนะครับทำเป็นท่อเนาะทำเป็นท่ออย่างเงี้ยระบายอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันไหลลงไปในสระนู่นนะครับ เวลาฝนลงฤดูมานะครับอ่าให้มันลงไปในสระนะครับ พายุฤดูแล้งอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้มันลงไปในสระเลยนะครับ มันจะได้ไม่เซาะทั่วนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันจะเซาะทั่วอย่างนี้นะครับอ่าแน่นอนนะครับ ถ้าช่วงแล้งๆนะครับ เราไม่มีน้ำรดแล้วก็หญ้าแฝกยังไม่จับรากนะครับ รากยังไม่จับดิน พูดผิดเนาะยังไม่จับราก รากยังไม่จับดินกอยังไม่ใหญ่ มีบางต้นตายบางต้นไม่ตาย เราปลูกกันถี่มากนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ปลูกถี่มากนะครับ แต่ว่ามันตายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำไม่พอนะครับ หน้าแล้งน้ำไม่พอนะครับ นี่แหละคือเหตุผลนะครับ นะ คนที่ปลูกใหม่นะครับ ผมก็ก็ก็อาจจะเป็นแง่คิดดีๆนะครับ อาจจะไปปรับใช้นะครับ เนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะเซาะอยู่อย่างนี้นะครับ เซาะลงไปเลยนะครับ นี่ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ เซาะลงไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกก็ตกหนักนะครับนะจะเป็นสระข้างบ้านหรือสระตรงไหนก็ช่างนะครับ เวลาปั้นกันคูมาให้ทำเป็นสองฝั่งนะครับ ให้เป็นคันนาอยู่สองฝั่งเลย แล้วก็ทำร่องระบายออกไปนะครับ เพื่อน้ำถ้ามันมีที่ระบายนะครับ มันจะมันจะไม่เซาะนะครับ มันมีที่ระบายลงระบายลงนะครับ มันจะไม่เซาะนะ มันจะลงไปทุ่งนาของเราเลยนะครับ มันจะลงไปในคลองเลยนะครับเนาะก็เป็นความรู้ดีๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับอ่าถ้าถูกใจถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเศรษฐกิจพอเพียงอีกสวนหนึ่งนะครับ แต่แต่ลุงเขายังไม่พร้อมเขาบอก <laughs> บอกยังไม่พร้อมนะครับ ผมก็เลยไม่พาไปดูนะครับอ่าถ้าถูกใจก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือปลูกไว้กินเองนะครับ ตรงไหนว่างๆปลูกได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ก็อะไรรู้ไหมแมงลักนะครับ ปลูกไว้เลยนะครับ นี่ว่างๆนี่นี่ เราสามารถหยอดไว้เลย ขุดๆแล้วเมล็ดหยอดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เมล็ดหยอดหยอดเกิดหมดแล้วครับ อันนี้ก็มามะพร้าวนะครับมะพร้าวก็ปลูกใกล้ๆกับฟักทองนะครับ นี่ ฟักทองพันธุ์อะไรก็ช่างปลูกไปเลยนะครับอันไหนที่เราคิดว่าเรากินได้เราปลูกไว้ก่อนนะครับเอออนาคตจะได้ลูกไม่ได้ลูกก็ช่างมัน <laughs> นะครับค่อยดูแลทีหลังนะครับ อันนี้ก็อ้อยนะครับ อ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับเนาะอ่าก็ปลูกไว้นะครับ กันตลิ่งพังกันอะไรนั่นแหละครับ นี่ดูพริกผมนะครับ นี่ไม่ได้ว่าอวดนะนะครับ ถ้าเราปลูกถูกวิธีนะครับ นี่ มันจะสวยอย่างนี้นะครับนะปลูกถูกวิธี อันนี้ดินทรายเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยดินดีอะไรดี ดินทรายนะครับ ดินทราย แต่เรามีการหมักดินที่ดีนะครับ เอามาใส่นะครับ เนี่ย เอาดินดินจากการปลูกต้นไม้นะครับ เอามาใส่มาใส่มาใส่ แล้วก็มีการกลบโคนนะครับนะก็ต้นสวยงาม ลูกสวยงามนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับดกไม่ดกนะครับ ต้นนี้ก็เจอพายุแล้วก็ล้มนะครับ ล้มมาไม่ตายดูลูกนะครับ นี่นะครับเนาะ มีที่น้อยๆก็ทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะครับ ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเลยนะครับนะ อ่า ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้น้ำเนเด้อ สวัสดีครับ